กราบสวัสดีคุณผู้ชมท่านด้วยนะครับผม นะครับอยู่ในรายการ NKK TV นะครับผม เย่ โอเคครับผมนะครับมาอยู่ในเกม Loveballs ครับผมมันคือเกมแห่งความรัก <laughs> เอาบอลสองตัวมาเจอกันใช่ไหม ว่าเกม เกมง่ายๆผมตอนรับวาเลนไทน์ได้ดีเยี่ยมเลย อืม เดี๋ยวต่อไป วาดให้กรอบในกรอบโอเค ง่ายๆครับยังง่ายอยู่แต่แรกๆอะไรผลักไปอะ ผลักไปแล้วเรียบร้อย นี่ด้วยกันยังมีความสุขอ่ะ ไว้นี่นี่แล้วกัน นี่ได้ด้วย ใช้เส้นเยอะไปควรบอกครับผมว่าจะใช้เส้นได้เท่าไหร่ อ๋ออ๋อนี่ <laughs> ดัน โอเคสามดาว ตกลงมาอ๋อ โอ้โหเกือบหมด โอเค ต่อไป ทำอะไรอ่ะนี่ทำยังไง อ่ะ ได้เหมือนกันนะ โอเคเยี่ยม เอาบอลสองตัวที่แสนจะรักกันมาเจอกัน ผลักไป ผลักไปเชิญผลัก ได้ไหม ได้ โอ้เยี่ยม โอเค อืม เรียบร้อยโคตรง่าย อย่างนี้ตอนรับวาเลนไทน์ที่ง่ายมากๆเออโอเคเอาเอาชิบหายละ เอา เอา เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ตั้งนี่ไหลไป เยี่ยม ผลักไปแล้วกันไม่ได้ มันเป็นทางโค้งเลี้ยวลงไป โอเค ง่ายอยู่ง่ายอยู่ อืมลอง โอเค เยี่ยม อืมจำข้อมาแล้วแรกจำได้อ้าวชิบหายใช้เยอะไป โอ้โห โอเคไม่เป็นไรช่างมันเถอะมาต่อไปแล้วกันครับผม ไปข้ามสะพานไปครับ ใช่ไหมใช่สิ ถึงเป๊ะ ไหลมาอ้าวโอเคได้อยู่ เอาละครับ <laughs> ด่านนี้ <laughs> จะทำยังไงด่านนี้ อ่าแล้วค่อยไหลไปหากัน ได้ไหม ได้วะเฮ้ย โอเค เยี่ยม อืม แค่ดันไปก็จบ เอาละตานี้ อ่ะ ลอง อ่ะ ขออีกที ไม่ได้ผมขออีกทีกันครับผมใช้แค่นิดเดียวเอง ก็ผ่านได้ โอเค สามดาว ก็แค่ตั้งให้มันไหลไป แค่นี้ละจบ ง่ายๆ เรียบร้อยครับผม เอาละด้านนี้ อ่ะ ได้ไหม ได้ โอเค เยี่ยม มันด้านนี้เราจะต้องวาดสองเส้นครับผม อ่ะ อย่างนี้ แล้วก็งี้ โอเค เริ่มเริ่มยาก <laughs> เริ่มใช้สมองเพิ่มขึ้นนะครับผม อืม โอเค ไหลลงไป นั่นแหละ เยี่ยม ก็ทีละข้าง อืม ง่ายๆ นี่มันจะต้องสร้างสะพานให้ตัวสีฟ้าก่อนแล้ว เฮ้ย เฮ้ย อย่าพึ่ง เอา <laughs> ดีจริงๆ สะพานตรงนี้ แล้วก็นี่ โอเค ทันก็ทัน สามดาวแน่นอน จริงอยู่ไหนล่ะ เออ ตกแมปไปใช่ไหม อันนี้เราจะต้องผลักทั้งสองลงไปข้างล่าง อืม นี่ เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาด่านที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ใช่ ยี่สิบหก มาด่านยี่สิบหก เอาเกี่ยวอย่างนี้ โอเค พอดีเป๊ะ เยี่ยม แล้วก็ผ่านอย่างง่ายดาย ทำสะพานลงมาใช่ไหม นั่นไงพอดีเป๊ะ นี่ต้องผลักให้ตรงกลาง ให้ทั้งคู่มาตรงกลาง อ่ะ หนึ่งที สองที ลงมาสิ เออ นั่นแหละ เยี่ยมไปเลย ต้องกันตัวสุดท้าย ตัวสีฟ้า นั่นไง พอดีเป๊ะ แล้วเราก็มาด่านที่สามสิบ สามสิบใช่ไหม ใช่แหละ เฉียงซ้าย ตัวสีชมพูเฉียงซ้าย โอเค ตั้งตรงนี้ มันไหลมาชน อ่ะ เพิ่มแรง โอเค เยี่ยม มี challenge ใหม่ unlock ครับผม ทำอะไรกัน โอเคผมผมขอข้ามด่านมากันครับผม ขี้เกียจเล่น <laughs> มันข้ามได้ผมขอข้ามเลยแล้วกัน มาที่ห้าสิบห้าแล้วกันอยู่ไหนวะโอ้ยแล้วกินนี่โอเคห้าสิบห้าครับผม ดูสิยากขนาดไหนกันเชียว ผลักตัววิ่งมาตรงนี้ ผลักอ๋อ โอเคโอเคโอเค เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว ไม่ไม่ไม่ ผลักตัวใจลงไปก่อนแล้วก็วิ่งตามไปครับผม ชวนกันเรียบร้อยได้แล้ว ก็ยังใช้ได้อยู่นะเนี่ย แต่ต้องเกี่ยวใช่ไหมเกี่ยวปุ๊บปุ๊บปุ๊บสามดาวมุดเลย โอเคช่างมันกันครับผมด่านต่อไป เราจะต้องตัก ต้องตักอะไรต้องผลักตัวสีฟ้า อีกทีหนึ่ง มันผลักไม่ได้ ค่อยไล่ไป โอเคสี่เส้นเลยนี่ เอาแล้วด่านนี้ ต้องเกี่ยวครับผมเกี่ยว เอาไปไหนเลย <laughs> โอเคครับ โอเคโอเคเอาใหม่เอาใหม่ นี่เลย ได้เหมือนกัน จะมีลูกนั่นตกลงมา ตามที่ครอบอ่ะ แล้วก็ผลักหนึ่งที โอเค อืมที่ไหลแล้วกันอ่ะ โอเคอด อดสามดาวใช่ไหมด้วยครับ อ้าว ครับ อ๋อเล่นเล่นข้ามไม่ได้เหรอ อ๋อโอเคโอเคก็คือไดอารี่ ไดไดเลไดริชาเลน อ้าว ต้องเปิดเน็ตเล่นโอเคโอเคครับผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้กันนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับผม บ๊ายบายครับผมชอบกดไลค์กดแชร์ได้นะครับผม